การสร้างวิดีโอเพื่อสร้างรายได้บน YouTube นั้น ต้องมีการวางแผนและความคิดสร้างสรรค์ที่ดี นี่คือ 3 เทคนิคที่สามารถช่วยให้คุณประสบความสำเร็จได้ 1. เนื้อหาที่มีคุณภาพและน่าสนใจ การสร้างเนื้อหาที่มีคุณภาพและตรงกับความสนใจของกลุ่มเป้าหมายเป็นสิ่งที่สำคัญมาก คุณควรศึกษาความต้องการและเทรนด์ที่กำลังมาแรง เพื่อให้เนื้อหาของคุณเป็นที่ต้องการ นอกจากนี้ การเล่าเรื่องที่น่าสนใจ และมีเอกลักษณ์จะทำให้ผู้ชมติดตามช่องของคุณอย่างต่อเนื่อง 2. การใช้เทคนิค SEO ในการตั้งชื่อและคำอธิบาย การใช้เทคนิค SEO Search Engine Optimization ในการตั้งชื่อวิดีโอและคำอธิบาย จะช่วยให้วิดีโอของคุณมีโอกาสถูกค้นพบมากขึ้น ควรเลือกใช้คำสำคัญที่เกี่ยวข้อง และเป็นที่นิยมในคำอธิบายรวมถึงแท็กวิดีโอ เพื่อเพิ่มโอกาสในการแสดงผลในผลการค้นหาของ YouTube 3. ความสม่ำเสมอและการเชื่อมต่อกับผู้ชม การอัปโหลดวิดีโออย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้ผู้ชมรู้ว่าเมื่อไรที่จะคาดหวังวิดีโอใหม่จากคุณ นอกจากนี้ การตอบกลับความคิดเห็นและการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้ชม จะช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และเพิ่มความภักดีต่อช่องของคุณ การใช้เทคนิคเหล่านี้ ควบคู่กับความพยายาม และการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในการสร้างรายได้บน YouTube ได้มากยิ่งขึ้น ที่สำคัญคือไม่มีเทคนิคไหนทำให้ประสบความสำเร็จได้หากปราศจากการลงมือทำ ฝากกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ